สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit Firm Fun นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับวันพักเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีพี่ๆเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะครับถามมานะครับว่าเอ้ยวันธรรมดาวันปกติเนี่ยทำอะไรกินยังไงบ้าง ผมก็ได้ทำคลิปแชร์ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นวันพักผ่อนของผมนะครับ ก็จะมาดูว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตผมเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมกินยังไงบ้างนะส่วนใหญ่เวลาว่างๆผมจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมอ่ะ ใช้เวลาไร้สาระไปกับอะไรบ้างนะครับในวันบางทีก็อยู่บ้านบางทีก็อาจจะมีไปช่วงเย็น cardio บ้างอะไรบ้างนะครับวันพักเนี่ยจริง ๆ เราไม่ใช่ว่าไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะฮะวันพักถ้าเกิดคุณอยาก lean อย่างผมเนี่ยอยากจะเพิ่มการ lean มากขึ้นก็จะไป cardio เบาๆบ้างอะไรแบบนี้บ้างนะครับ ก็จะไปเดินบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมทำอะไรบ้าง แต่ว่าบอกก่อนว่า ตอนนี้ผมกำลังไปทานข้าว ซึ่งเป็นช่วงเที่ยงนะฮะแต่เป็นข้าวเช้าผมนะฮะเพราะว่าผมตื่นสายไงผมแบบตื่นสายมากนะครับ ตื่น 10โมงเนี่ยโอ้โหก็ ปกติผมเคยบอกในคลิปที่แล้วว่ากิน 3 มื้อใช่ไหมวันหยุดนะครับถ้ากับว่ามื้อเนี่ยมื้อเดียวผมจะไปกินเป็นอาหารญี่ปุ่นกะไว้แล้วว่าวันเนี้ยจะกินเป็นวัน cheat day นะครับซึ่งทั้งอาทิตย์เนี่ยผมอ่ะพยายามกิน clean มาโดยตลอดนะครับไม่หลุดไม่อะไรเลยนะฮะของทอดของมันแทบจะไม่แตะของหวานไม่แตะเลยคือแบบไม่หลุดเลยนะฮะ4-5 มื้อก็คือกินตามแบบตลอดเวลา วันนี้วันเดียวนะที่ผมจะหลุดก็คือเป็นวัน cheat day ผมจะกินอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ไลฟ์สไตล์การกินของผมเป็นยังไงกันบ้างไปลุยกันเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้ถึงร้านอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านมีชื่อว่าทาเกชิโกนะครับแดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารด้านในกันดีกว่านะครับผมวันนี้แบบขอแบบจัดเต็มมากนะครับ มื้อเช้าบวกมื้อเที่ยงทีเดียวเลยนะฮะโอเค ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้มาทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้จะมีคน <laughs> ช่วยทานค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าอาหารยังมาไม่ครบ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปทานอาหารเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมื้อ cheat day ของผมวันนี้นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาดิบประมาณนี้มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ไปพักผ่อนนะครับ กลับบ้านไปนอนไปเล่นเกมไปอะไรนะครับ ช่วงเย็นอาจจะไป cardio เบาๆนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ได้มาทานเป็นมื้อเย็นแล้วนะ ทานเป็นก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว แล้วก็วันนี้มาทานเป็น บัวลอยนะครับ นี่ นะครับวันนี้ก็มากับ แม่แล้วก็แฟนนะครับ มากิน ขนมช่วงเย็นต่อหลังจากที่ไปวิ่งมาแล้วนะครับ ที่สวนสาธารณะแล้วก็ ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ไป กินขนมต่อนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวัน cheat day ของผมจริงๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตทานขนมก่อนนะครับ โอเคครับ ทั้งหมด จะเป็นวันพักของผมนะฮะ แล้วก็เป็นวัน cheat day ด้วยนะครับ ซึ่งวัน cheat day ผมบอกเลยว่า <laughs> กินดุเดือดมากนะครับ ซึ่งตื่นเช้ามานะครับ ก็ไป ทานอาหารเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละนะฮะที่ได้เห็นกันนะครับ ก็แบบจัดหนักจัดเต็มมาก ส่วนใหญ่จะเป็นปลาดิบนะครับ มันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลาย แล้วก็ซูชิเนี่ยแบบกิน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 แบบหนักหน่วงมากนะครับ ก็กินอะไรก็ได้ที่อยากกินใน cheat day ของผมนะครับ แล้วก็กลับมาพักที่บ้านนะครับ ผมกลับมาพักผ่อนนะครับ นอน แล้วจากนั้นตื่นมาตอนช่วงเย็นผมก็ไป cardio เล็กน้อยนะจากนั้นเนี่ยผมก็มาทานอาหารก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือไปทานของหวานนั่นเองนั่นก็คือบัวลอยนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆนะครับ ก็มีขนมปังมีท็อปปิ้งอะไรมากมายเลย ซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นวัน cheat day ของผมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ บางคนบางท่านก็ถามมาว่าวันหนึ่งผมกินอะไร แล้ววันหยุดกินอะไรทำอะไรใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไง ก็เลยอยากจะทำคลิปประมาณนี้มาคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับใน 1 วันนะครับ ผมกินอะไรบ้างในวันปกติ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็เป็นวัน cheat day ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าก่อนที่ผมจะ มาถึงวัน Cheat day เนี่ยอย่างวันเนี้ยวันที่เป็นวัน Cheat day ของผมในระหว่างสัปดาห์นั้นนะครับทุกวันอ่ะจันทร์ถึงศุกร์อ่ะผมอ่ะกิน clean แทบจะทุกวันเลยเลี่ยงของที่ไม่จำเป็นไม่กินของหวานไม่ทอดไม่เลยก็ไม่กินแทบเลี่ยงของทอดไปเลยเพื่อมากินวันนี้วันเดียวเลยนะฮะแบบจัดหนักจัดเต็มมากก็คือว่าแบบรู้สึกดีใจมากที่ได้กินของอร่อยๆนะจริงๆมันอร่อยทุกอย่างแหละแต่แค่ มามีวันนี้แหละอร่อยที่สุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวัน Cheat day แล้วก็วันพักของผมใน 1 วันนะฮะวันหยุดของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับหวังว่าได้แนวทางความรู้ไปไม่มากก็น้อยแล้วกันวันนี้ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรหรือว่ามีความติชมคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับยังไงวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับกด Subscribe กดเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมโอเคยังไงขอตัวก่อนนะครับวันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ